สิงคโปร์กับการจัดการพื้นที่อยู่อาศัยอย่างชาญฉลาดด้วย Smart Housing ในประเทศที่มีพื้นที่จำกัดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างสิงคโปร์ รัฐบาลไม่ได้มองข้อจำกัดเป็นปัญหา แต่มองเป็นแรงผลักดันให้เกิดนวัตกรรม และหนึ่งในความล้ำหน้าที่สุดในวงการอสังหาของที่นี่คือแนวคิด Smart Housing จุดเริ่มต้นคือการออกแบบที่พักอาศัยภายใต้โครงการ HDB Housing and Development Board ซึ่งไม่ใช่แค่ตึกแถวหรือแฟลตธรรมดา แต่ถูกพัฒนาให้กลายเป็นบ้านอัจฉริยะ ที่เชื่อมโยงกับระบบเมืองอัจฉริยะหรือ Smart Nation ตัวอย่างที่น่าสนใจได้แก่ตึก HDB รุ่นใหม่ติดตั้งเซ็นเซอร์ ตรวจจับการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และแสงไฟที่ปรับความสว่างตามมาตรฐานการใช้งาน พื้นที่ส่วนกลางสามารถจองผ่านแอป และบริหารจัดการโดย AI เพื่อลดความแออัด พื้นที่แต่ละตารางเมตรถูกออกแบบอย่างแม่นยำเพื่อรองรับการใช้งานสูงสุด เช่น ห้องครัวที่สามารถปรับเปลี่ยนโต๊ะเป็นโต๊ะทำงานได้ในช่วงกลางวัน หรือระเบียงที่ออกแบบให้ปลูกพืชกินเองได้ในครัวเรือน นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้ว สิงคโปร์ยังผสมผสานแนวคิดชุมชนเข้าไปในการออกแบบ เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีพื้นที่พบปะ พักผ่อนและออกกำลังกายใกล้บ้าน ทั้งหมดนี้ช่วยลดการเดินทาง ลดมลพิษ และเพิ่มความสุขอย่างยั่งยืนสำหรับใครที่สนใจความรู้อสังหาดีๆ แบบนี้ คุณสามารถกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เราได้เลยกับ Propernomy Real Estate ค่ะ